มีออกซิเจนเข้านี่เกิดควันเลย ตามไปกินยาที
คือเว้าวิชาการนะว่า
ถามบักสร้างนี่นะ ถ้าอยากฮู้นะ สร้างฮู้หมด
จี่หนัง จี่หนังซื่อๆ จี่ตามหลักวิชาการนะ
เอ้า ดังไฟกันมันอั้น
แล้วแบบปลาแห้งเด้อ อ้ายสิบอกห้องนัมเบอร์ นัมเบอร์นี่
เอ้า จี่หนังควายบ่ จี่แบบธรรมชาติ
มีดอก
ฮู้แหละ มันจะมีเนาะ
เขาบ่มีปลาแห้ง เขามีแต่ปลาหมึกแห้ง
เซาแล้วติ เซาแล้ว มีแต่มาย่างกายซื่อ
ประมาณ 9 หลัก บ้านหัวหน้าไซประมาณ
สุกบ่สุกนี่
ไซเข้าประมาณ 9 หลัก
100 ปลายหลัก
บ่นะ เข้าไป 9 หลัก ประมาณ 9 หลัก
9 หลัก
จากนั้นหัวไปเลย
ออกจากนั้นหัวไป
ประมาณ 9 หลัก
ทุบ ทุบ
ตัวเมืองผาไซติ
โอ้ โห จิตวากเป็นสีเนี่ย
มันสิเข้าในแล้วมันสิขมนะ
ออกไปทางใดมัน
หนังควายจี่
พี่โทรศัพท์เลย
เอาว่าแล้วมันสิแตก
ทุบ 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 มันก็จะออกมาแบบนี้ครับ นุ่มๆ ว้าว หนังควายจี่ครับ